สโนว์หลงฤดูมาอีกล่ะพี่น้องเอ้า สโนว์หลงสโนว์หลง อากาศดีแต่ว่าหนาวค่ะสโนว์หลงมาเมื่อวานนี่เมิดมื้อพี่น้อง แล้วก็ ขาวเลย ขาวเต็มไปหมดแล้วก็ อืม ผึ้ง ผึ้งอันนี้เด้อนี่ผึ้งละลายค่ะ น้องเบิ่งยอดไม้น่ะ ยอดไม้กำลังอยากป่งสโนว์ละมาอีกว่า ข่อยก็ป่องง่องแปงแงงพี่น้องเอ้ย ไปลง เข้าโรงพยาบาล ออกมื้อวานค่ำๆค่ะ ตรวจค่าเลือดตรวจหัวใจตรวจ ตรวจหมดโลดพี่น้อง ต้องสิพาเขาเจ้าอั่น อย่าฟ้าวลืมกันเด้อพี่น้องเด้อ ยังบ่ทันได้ไปเยี่ยมเยียนหมู่ก็ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะบ่ค่อยสบาย ไปมีไปเยี่ยมแวะไปเยี่ยมหมู่อยู่ มีแรงบัดหลังจากนั้นเวียนหัว ตาลายแล้วก็นอนแล้วก็ลุกขึ้นมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จ๊อกๆแจ๊กๆพาพี่น้องมาเบิ่งอากาศยามมื้อแลง อันนั้นเป็นทะเลสาบเป็นน้ำแข็งพี่น้อง อากาศดีดีค่ะมัน พามาย่างเอาสูดเอาออกซิเจนเนี่ยอยู่แต่ในบ้านหลายมันเสียน <coughs> สิเป็นง่อย บ่สบายไป ได้ไล่ คุกสกรีวาสองอาทิตย์พุ่นละข่อย ก็พาพี่น้องมาเบิ่งวิวบ่มีเวลาแหน่ถ้าบ่ไข้ก็คือเลยคือสิบ่ได้พักค่ะ สวยงามบ่ค่ะสวยงามเนาะ นั่นใบไม้ก็กำลังสิป่งค่ะ บ่ได้พ้อพี่พ้อน้องโดน เออ แวะมานี่แวะมานี่ขึ้นไป ว่าย่างมาสี่ห้านาทีว่าซั่น แฟนข่อยเลาว่าอย่าย่างไปไกลเด้อเจ้าเป็นลมเด้ เพราะว่าข่อยย่างดีดีข่อยก็เป็นลมนะพี่น้องอยู่ที่ทำงาน ขาดเลือดว่าซั่น ไปหาหมอแล้วเขาเช็กเลือดเช็กเยี่ยว ตรวจคลื่นหัวใจตรวจอิหยัง เขาก็ว่า ดีแต่ว่า ค่าของเลือดต่ำแรงเหลืออยู่บ่พอครึ่ง ปกติมันสิร้อยหกสิบเนาะค่ะ บลูดแหวเด้อเหลืออยู่แค่แปดสิบเท่านั้น สโนว์หลงพี่น้องเอ้ย ปกติมีนานี่ดอกไม้ขึ้นแล้วเดะยังมาอีกอยู่ บางคนมาเกตสโนว์เขาเกตไว้ เกตสโนว์มากองไว้จั่งซี้ตั่ว พ่อใหญ่อั่น นั่นข้อยย่างมาได้น้อยน้อยข้อยก็เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย คนบ่สบายมันก็เมื่อยเนาะค่ะ ยังมาอีกอยู่ข้อยว่าสิกาเม็ดผักอยู่เลยบ่ทันได้กา สโนว์เอ๋ยสโนว์ บัดนี้พาย่างลบเมือเด้อพี่น้องบัดนี้ ข้อยว่าสิบ่ตัดต่อค่ะข้อยก็เลยถ่ายออกมาจั่งซี้เลย ให้เบิ่งพี่น้องนั่นใบไม้มันกำลังโป่งเห็นบ่ค่ะ นั่น แล้วว่าสโนว์มาอีกว่าซั่นโอ้ย สโนว์เอ้ย อึ๊บ ลบเมือพี่น้องบัด ลบเมือ อื้อหนาว โอ้ยบ่สบายมาแล้วยากพี่น้องเอ้ยดูแลสุขภาพกันดีๆสุผู้สุคนเด้อค่ะ มาค่ะย่างลบเมือกันพี่น้อง <coughs> ก็ให้ทุกท่านที่เขามารับชม สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรงกัน สุผู้สุคนเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ฮักการทำ YouTube เดะนี่จั่งได้เฮ็ดถ้าบ่ฮักอีหลีบ่ได้เฮ็ดเนาะค่ะ ไข้อยู่ก็ยังบืนมาเฮ็ด โอ้ยพี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อน สิฮอดเรือนแล้วค่ะหลังเหลืองๆอยู่ซ้ายมือขอบคุณทุกๆท่านค่ะ สวัสดี